สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็ จะมารีวิวประสบการณ์การติดโควิดนะ ก็ เรารู้ตัวว่าติดโควิด หลังจาก เอ ที เค ขึ้นสองขีดใช่ไหม เราก็ ติดต่อโรงพยาบาลเลย แล้วก็ได้มากักตัว อ่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงสถานที่ กักตัวของเรานะฮะ ชื่อว่าโรงแรมแกโนล่าลาดพร้าว หนึ่งร้อยสิบสี่ นะฮะ ให้ทุกคนได้ดูภาพบรรยากาศ และนี่คือเราเอง อืม โอเค และนี่คือสภาพห้องพักของเรานะฮะ ก็ถือว่าดูดีใช้ได้นะครับ ฮัลโหล ยังไหวครับ อืม ห้องหนึ่งอยู่กันหกคนนะครับ ก็แบ่งกั้นห้องเป็นสองห้อง ต่อไปเราจะพาทุกคนไปดูห้องน้ำ นี่คือห้องน้ำนะฮะ เป็นห้องน้ำหนึ่งรวมหนึ่งห้อง ใช้กันหกคน
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่
อืม ก็ถือว่าใช้ได้นะฮะ เขามีน้ำให้หนึ่งแพ็ค แต่สำหรับใครที่กังวลเรื่องน้ำก็ถ้าหมดก็ขอเพิ่มได้ตลอด อืม พาทุกคนออกไปดูที่ระเบียงข้างนอกห้องเนาะ อืม โชคดีที่ได้ห้องริมก็ยังมีวิวมีอะไรให้ดูบ้าง ผ่อนคลายจิตใจไปเนาะ ในช่วงกักตัว อืม แอบเก็บฟุตไปทำคลิปแป๊บ ยิ้ม <laughs>
โอ้ยไอเฉย
และนี่คือสิ่งหนึ่งที่ ทำให้เรานอน ลำบากนิดนึงเนาะ ก็ฟังเอานะทุกคน แต่ก็นั่นแหละ มันอยู่กันหลายคนก็ต้องทำใจนิดนึง พบกับเช้าวันใหม่นะครับ ไม่พลาดที่เราจะเก็บภาพมาฝากทุกคน อันนี้คือหน้าตอนตื่นใหม่เลยนะครับ ไปไหนไม่ได้เลย นอกจากอยู่ห้อง นั่งมองฟ้า เล่นมือถือ กลิ้งไปกลิ้งมา นั่งดูรถ อืม ก็ทำได้แค่นี้นะ นั่งเสร็จก็มานอนต่อ นอนไปเลยทั้งวัน นั่งนั่งนอนนอนเล่นเล่นกินกิน ฮะ เราจะพาทุกคนเดินสำรวจ ให้ดูสภาพที่พักเนาะ อืม วันนี้ฝนตกแฮะ ให้บรรยากาศเหงาๆไปอีกแบบนึง อ่ะ มากินข้าวกัน กับข้าวก็อร่อยมาก ตามคุณภาพอาหารของผู้ป่วยอะนะ อืม แม่งนั่งดูพระอาทิตย์ตก โคตรเหงา อืม แล้วแล้วก็ครบกำหนด วันที่เราจะต้องออกแล้วนะฮะ อันนี้ผู้ร่วมชะตากรรมของเรานะครับ ก็พากันกลับบ้าน ดีใจมากๆ เราอยู่ที่นี่ประมาณ เก้า วันนะฮะ ต้องออกก่อน จริงๆเขาให้อยู่ สิบ วัน เพราะว่ามีผู้ป่วยใหม่เข้ามาเรื่อยๆนะฮะ ทำให้เตียงไม่พอ ทำให้ผู้ป่วยเดิมที่อาการดีขึ้นแล้วเนี่ย จำเป็นต้องออกก่อนนะฮะ ก็การอยู่ใน Hospital นี้เนาะ ก็ทำให้เราได้เรียนรู้หลายๆอย่าง
สุดท้ายนี้อย่าลืมดูแลตัวเองกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ